กระจายออกมาหน่อยกระจายออกมาหน่อย
ไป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 เลย
หยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
อยาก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 
นั่งลงนั่งลงนั่งลงทหารใหม่นั่งลง
เอาผู้ใดดีผู้ใดดีฟันฟันไปยังฟัน ฟัน ละละ ฟันละ ผมไม่ยินจ้าละ ฟัน บักฟัน
ใครใครใครชื่ออะไร
ใครญาติใครญาติใครญาติครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไร
ธีรพล นามกัญญา นามกัญญา มีสติไหมเมื่อไรมันกินของหลายโพดบ่ ฮะ มันเป็นยังไงมันกินเขาเขาหลายโพดบ่ เอา เนื้อดมพ่อดิ โอ้ยอันกินเขากับยังล่ะครับนี่ ฮะ กินปัดกับปลาแดกบอง โอ้ยสมพรเป็นลมหรือไหม โอ้ แม่มึง
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
แนนครับ เราคบกันมา ประมาณสามปีแล้ว ก็อยากให้แนนมาเป็นคู่ชีวิต ได้ไหมครับ อยากให้อยู่กันไปจนแก่เฒ่า วันนี้ฟันขออะไรได้ไหมครับ แต่งงานกับฟันนะครับ
น้องครับน้องครับ
ฟันขอมั่นไว้ก่อนนะครับ ปลดไปจะไปแต่ง
เอาหอมอีกสักทีปรบมือให้หน่อย พร้อมกัน
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าอันแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด จะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอ